จัดกระดูกคอท่านอนคว้าลองจับดูท um ok ีค่ะเตั่ายต้ะนั่งบย

เช็คไหมว่าที่มันสูงต่ำเมื่อี้เนี่ยเป็นไงความแตกต่างกล้ามเนื้อบาเป็นไงบ้างเราสังเกตองดูนะคะอันนี้ดูหลังเขานูกว่าฝั่งนี้ก็เหมือนจะู้งกว่าถ้าเราเห็นถ้าเราเห็นเนี่ยมี 这个这个这个很重要的技术。啊，这，是，很，关，我现在啊，看是，用，方，法，。就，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 是，是，用，方，法，。就，是，用，方，法，。就，就，是，用，方，法，。就，是，用，方，法，。就，是，用，方，法，。是，用，方，法，。就，是，用，方， แรงพอพอดแรงเราจะบิดเพื่อให้กลับมาเพราะว่าส่นที่เขาบิดเขาจี่จะรู้สึกว่าอาจารย์กาลังจัดแต่ว่าจัดไปทางขวามากกว่าเหมือนกระดูกสอะประเภทตัดกระดูกออะี่เป็น 他要调这边去，让他挤过去，然后偏过偏开一点，你看。哎，这其实还有技巧的，不是正中央而已。没在在中间，中间这个。他假如偏掉的话，塞进去嘛。他靠弯弯款，顺便过去收起来。我看是是不是？这个 S 型的这个。奇怪的。 Yeah, <laughs>